เย็นนี้มีเมนูหรือยังครับ กะเพราหอยนางรมหน่อยไหมฮะ ดูภาพก่อนว่าน่ากินแค่ไหนนี่คือเมนูนะครับที่ลงแอปเอาไว้โอ้โหน่ากิน หอยตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ
อืม
นี่ฮะ
ค่ะ
กะเพราหอยนางรมคุณผู้ชมครับ ลูกค้าตัดสินใจสั่งมาสั่งสั่งมาแล้วเขาเขารู้สึกแบบนี้ฮะ
หือ
เฮ้ยคุณวราพรฮื้อเลยอ่ะ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
ผู้ใช้ Facebook เขาเอามาโพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคระบุข้อความว่าสั่งกะเพราหอยนางรม
ค่ะ โอ้โฮ
จากร้านแถวบางปลาสมุทรปราการในแอปดูดีใช่ครับดูดีจริงๆหอยตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะแต่เขาบอกว่าที่สั่งมาเนี่ย
โอ้ โฮโถ อืม
คืออันไหนคือหอยก่อนเขาบอกหอยเละไม่
หาหอยไม่เจอเลย
ไม่เป็นตัวมีกลิ่นเหม็นของไม่สด
อืม
เสียอีกต่างหากยังทำส่งให้ลูกค้า ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพบกับคุณขวัญชัยศรีอุทัยพรอายุสี่สิบสี่ปีเจ้าของโพสต์เล่าบอกว่าเมื่อวานสั่งอาหารผ่านแอปชื่อดังสั่งกี่อย่างพี่สั่งสี่อย่างสั่งสี่อย่างทุกอย่างปกติหมดยกเว้นกะเพราหอยนางรมเพราะว่าเห็นจากภาพที่ร้านโพสต์น่ากินโอ้โหผมยังอยากกินเลยผมไม่ค่อยได้กินนะไอ้กะเพราหอยนางรมในส่วนใหญ่กินเป็นอส่วนอะไรพวกนี้ แต่พออาหารมาถึงเปิดกล่องดูฉุนกักเลยเปิดปั๊บไม่ได้หอมกะเพราพี่เขาบอกเหม็น นะฮะแล้วเขี่ยๆดูไหนหอยอ่ะคือมีมีแต่ พี่เขาจะว่าซากหอยคุณผู้ชมลองฟังพี่เขาหน่อยฮะ
มันเป็นซากหมดเลยครับ ไม่เป็นตัวหอย
จากจากในกี้พี่กินไปยังครับ
ยังครับผม
ยังไม่ได้กินเลยมามาแบบนั้นเลย
นะฮะ มาแบบนั้นเลย
เหม็นไหมพี่มีกลิ่นไหมมันมันเน่าใช่ไหมครับ
มีครับ พอผมเห็นเละปุ๊บผมดมก่อนเลย
ครับ
ครับผม
แล้วพี่ได้โทรไปถามร้านไหมครับ
โทรครับผม
เขาว่าไงบ้างครับ
โทรไปก็ ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าผัดแล้วมันหด
ครับ
เป็นเสียงคนข้างๆ คนที่รับสายนะฮะ
ครับ
นะฮะเขาบอกผัดแล้วมันหด ผมก็เลยบอกว่าถ้าหด มันไม่ใช่แบบนี้
เออ ถ้าผัดแล้วมันหดแล้วทำไมตอนที่ผัดโชว์ในเมนูไม่ไม่หด โอ้คุณขวัญคุณขวัญชัยบอกนะฮะยังบอกให้ทางร้านมาดูได้เลยเพราะเขายังไม่กินแล้วก็ถ่ายคลิปส่งไปให้ทางร้านด้วยสุดท้ายทางร้านขอโทษครับแล้วก็โอนเงินคืนมาให้หกสิบบาท แต่คุณขวัญชัยบอกไม่ได้คืนค่าไข่ดาวนะเออคุณขวัญชัยบอกต่อบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ที่สำคัญคือเรื่องคุณภาพอาหาร
อืม
หรือเอาของที่เสียมาให้ลูกค้าคุณขวัญชัยพูดผมไม่ได้พูดนะเพราะว่าหากลูกค้ากินเข้าไปท้องอาจจะเสียได้เป็นอันตรายและที่สำคัญมันไม่ตรงปก ที่สำคัญอีกหลังโพสต์ถูกเผยแพร่ไปมีชาวเน็ตนะครับบอกว่าภาพที่ทางร้านโอ้โหคุณผู้ชมอันนี้พีค ภาพที่ทางร้านนั้นใช้เป็นภาพของร้านอาหารอื่นครับ ชาวเน็ตเขาไปสืบค้นมาเอ้านะฮะเอาภาพของร้านอื่นมาใช้ด้วยครับ
อ่ะจากเรื่องของหอยมาเรื่อง